จากมีคลิปเสียงหลุดของนายกกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมีปฏิกิริยาหลายฝ่าย แล้วก็วันนี้ก็ได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นจริงๆในเมืองไทยก็คือกลุ่มชุมนุมทางการเมืองจากเคยอยู่คนละฝั่งเคยอยู่คนละฝ่าย
ครับ
วันนี้รวมตัวกันนะคะในนามของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะคะ
ครับ
แล้วก็มาตั้งโต๊ะแถลงเตรียมชุมนุมใหญ่ขับไล่นายกรัฐมนตรีค่ะ
ที่เคยเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่เขาหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เห็นหรือยังนั่งอยู่บนเวทีเนี่ย เพราะฉะนั้น วันนี้ จึงไม่แปลกใจครับพี่น้อง ที่พวกเราต้องมารวมกัน คนไทยทุกคน ต้องสามัคคีกันและต้องการให้อุ๊งอิ๊งลาออกใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็คือ
ครับ
แต่ละท่านจะอยู่กันคนละเวทีอยู่คนละฝั่งนะคะวันนี้มาหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตพันธมิตรนปชหัวหน้าพรรคการเมืองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแถลงข่าวรวมพลังแผ่นดินนะคะก็มากันหลายสิบคนเต็มเวทีเลยนะคะขับไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะที่เห็นนี่มีทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเป็นต้นนะคะ
อ่า ครับ ครับ เยอะนะคุณผู้ชมนะเอาคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับจากแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนบอกอย่างนี้กิจกรรมครั้งนี้ มันมาจากเสียงคลิปคลิปเสียงของนายกที่คุยกับฮุนเซนถือว่าประจักษ์ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นฝ่ายตรงข้ามกับคนไทยและประเทศไทยจึงทำให้ไม่สามารถยอมรับได้ว่าจะบริหารประเทศได้เพราะสิ่งที่นายกทำก็คือพายเรือให้โจรไปนั่ง ร่วมกันพายเรือไปขายชาติพายเรือไปทรยศชาติคุณจตุพรย้ำอีกว่าไม่เคยเจอนายกรัฐมนตรีของประเทศไหนที่โอ้โหใช้คำแรงคุณผู้ชมครับ ตัดหัวแม่ทัพของตนเองส่งบรรณาการให้ประเทศกัมพูชาเหมือนกับนายกคนนี้ครับ
คุณกำลังร่วมกันพายเรือไปขายชาติพายเรือไปทรยศชาติต่างหาก ผมไม่เคยเจอนายกรัฐมนตรีของประเทศไหน ที่ตัดหัวแม่ทัพของตัวเองส่งบรรณาการให้กับประเทศกัมพูชาเหมือนกับนายกรัฐมนตรีคนนี้เราไม่สามารถที่จะให้ นายกรัฐมนตรีคนนี้ บริหารประเทศไทยต่อไปแม้แต่เพียงวันเดียว
ขณะที่คุณหมอวรงค์นะคะก็บอกว่านายกแพทองธารไม่มีความสามารถเป็นผู้นำประเทศไม่ซื่อสัตย์กับประเทศชาติทั้งต่อหน้าและลับหลังประชาชนจะไว้ใจได้อย่างไรขอให้นายกแพทองธารออกไปเพื่อแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ครับ
ว่าพฤติกรรมแบบนี้ เหมาะสมหรือครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะไร้ความรู้ความสามารถมีจิตใจที่ชั่วทั้งต่อหน้าและลับหลังประชาชนครับ ถามว่าพฤติกรรมลับหลังประชาชนคุณทำแบบนี้ต่อไปนี้ประชาชนจะไว้ใจคุณได้อย่างไรฮะ เฉพาะแค่นี้เราบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่าอุ๊งอิ๊งคุณออกไปได้ครับ
อันนี้วันนี้แค่น้ำจิ้มนะคุณผู้ชมน้ำจิ้มนะเดี๋ยววันจริงจะเกิดขึ้นคือเสาร์ที่
ครับ
ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะก็กลุ่มผู้ชุมนุมนัดรวมพลังแผ่นดินไทยครั้งใหญ่ สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะซึ่งแกนนำก็เรียกร้องให้ประชาชนออกมาแสดงพลังให้มากกว่ากัมพูชาที่เขามีการรวมตัวสนับสนุนรัฐบาลกันไปก่อนหน้านี้แต่วันนี้ทางฝั่งของรัฐบาลเองคุณภูมิธรรมเองก็ยังดูเหมือนไม่ได้หนักใจมากกับการรวมตัวของผู้ชุมนุม
ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ